เริ่มวันนี้ตามทันวันไหน Day สี่สิบหก มาเลย ไหน รับของวันนี้ โอ้โหกุญแจสองอันอีกแล้ว ของ ขอเยอะหน่อยไม่ได้เหรอครับ อืม ไป เผากุญแจเหมือนเดิม เสร็จแล้วก็ไปปล่อย arena ลุย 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 สิบตาเดี๋ยวกลับมาเจอกัน เรียบร้อยครบแล้ว เข้า raid ไปเลย ไฮดรา สัตว์มัน เสร็จแล้วก็ไป ดันเจียนพัฒนา ไหน อันนี้เยอะ อันนี้ก็มี เออ นี่ อันนี้น้อยสุด ไป หนึ่งตา หวด เรียบร้อย ตามสูตร
ฉันก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย
ฉันก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย จริงครับ ไป อู้ เก็บ ปั๊ม หูเก้าพัน เบิ่ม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  ร้านค้าเลย
มีของสวยๆ เหมือนฉันเยอะแยะเลยค่ะ
อืมซื้อ
ขอบคุณค่ะ
รายวัน กดไป
อุ๊ย
หมด
เลือกได้ดีเลยค่ะ
นี่กดไป
เลือกของดีซะด้วยนะคะเนี่ย
กดไป
อุ๊ย
กดครับ
เลือกได้ดีเลยค่ะ
เอาเอากดไม่ติด ลุย
ขอบคุณค่ะ
ซื้อให้หมด อะไรที่เป็นทอง
เลือกของดีซะด้วยนะคะเนี่ย
ผมเหมาหมด
อุ๊ย เลือกได้ดีเลยค่ะ
รูบี้ กดไปเลย
เลือกของดีซะด้วยนะคะเนี่ย
กดไปเลย
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็ไป อีกสี่พัน
เลือกของดีซะด้วยนะคะเนี่ย
เฮ้ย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 กดผิด กดผิดลืม เพลินเพลินไปหน่อย นี่ก็ลุยเลยครับ
อุ๊ย เลือกได้ดีเลยค่ะ
นี่ก็ลุยใช้ทองลุย
เลือกของดีซะด้วยนะคะเนี่ย
ใช้ทองอีกก็ลุยอีก เอาเอากดไม่ติด
ขอบคุณค่ะ
ทำไมนี้กดไม่ติดบ่อยจังวะ
อุ๊ย
ไป
เลือกได้ดีเลยค่ะ
ยาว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 
เลือกของดีซะด้วยนะคะเนี่ย
ปาม
อุ๊ย เลือกได้ดีเลยค่ะ
นี่ก็ ลุย
ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยใช้ทองหมดแล้ว ไป
ถ้าผนึกกำลังมั่นคงศัตรูหน้าไหนเราก็เอาชนะได้
กิวเลย รับไป mission อัปเกรดอุปกรณ์สิบครั้งเหรอ อืม เออไม่ใช่เลยลั่น นี่ อัตราจุดอ่อน เดี๋ยว ผมว่าผมจะไปลองเปลี่ยนของไอ้ อะไรอะ ไอ้ชื่ออะไรวะวิกตอเรีย ถ้าใส่เป็นบล็อกก็จุดอ่อน
เชื่อใจกันหน่อยสิ
ให้มันไปยิงรถไอ้ยให้ไปยิง
เยี่ยมเลย สำเร็จแล้ว
damage อะได้ปะวะ
ยินดีต้อนรับ
เดี๋ยวดูกัน เดี๋ยวค่อยว่ากัน ปั๊มปั๊มปั๊ม ปั๊มปั๊มรับให้หมดเลยครับ
ถ้าผนึกกำลังมั่นคง
ชิงปราสาท
ศัตรูหน้าไหน
ลุย เรียบร้อย โอ้ New Record เป็นไปได้ โอ้ อนาถว่ะ ไป เดี๋ยวลืม ปล่อยวัวต่อเลย จะได้ไม่ต้องมาปล่อยดึกๆดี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  อันนี้ครบแล้วไปจดหมาย
ดูเหมือนจะมีจดหมายมาส่งนะคะ อย่าลืมเช็คอายุของรางวัลนะคะ
เสร็จแล้วก็ หมากรุก รูสุดท้ายเพื่อรับหิน ตุ้ง เรียบร้อยเอาหินมาเลย ต่อไปก็กระเป๋า เคลียร์หน่อย เพราะว่าพรุ่งนี้อัปเดต กดไป เอ้า คืออะไรอะ ไอเทม อ๋อตัวเต็ม อนาถ อัพขึ้นไปเลย อ่า สี่ดาวสี่ดาวมีไหม นี่ไงแก๊งตีเขียว เข้าไป เข้าไปเข้าไป อัพเลย ตุ้งตุ้งตุ้งเฮ้ย มึงบ้าปะเนี่ย ยังไม่ถึงสองตัวเลย คือก็อยากใช้ตัวแต่ว่าไม่ต้องใช้เยอะขนาดนี้ก็ได้พี่ ไปให้หมดเวลหนึ่งเวลหนึ่ง โอ้โหนี่รอดซะ ปวดหัวเลย มา สีเขียวหมดแล้ว ที่เหลือสีม่วงเดี๋ยวค่อยคัดอะ ขี้เกียจ ไปกันต่อ อืม เคลียร์ต่อ ไป ออกมาให้หมด อันนี้เปิดไป ดีป่าวะ เปิดกล่องก่อนแล้วกัน เพราะว่าอันนี้มันสุ่ม อันนี้ อืม เปิดดีไหมวะเออไหนๆก็เข้ามาแล้วเปิดไปเลย เผื่อได้ลุ้นเผื่อได้ลุ้น ปั๊บ <laughs> ไม่เห็นได้ลุ้นเลยพี่ อันนี้เอ้ยนี่มีหิน มา กิจกรรมเนื้อเรื่อง เอ่อนี่หินเหลือ กดไปเหลือยี่สิบ ไม่เอาขี้เกียจเล่นละ กิจกรรม ไหนมีอะไรบ้างอันนี้ไม่มี ต้องผสมหนึ่งตัว อืมเริ่มแรกขี้เกียจ นี้หมดแล้ว โอเคหมดหมดแล้ว อืมซื้อได้ปะวะ โอเคใช้เงินหมดเลย ทำไมไม่เป็นเพชรแล้ววะ อันนั้นยังมีค่าขายเป็นเพชรเลย ขี้ห่วงวะ นี่ก็ไม่มีอันนี้รับไปเลย แล้วก็รีเลย์ ไม่มีไม่มี โอเคซื้อไม่ได้แล้วไป
ยินดีต้อน
ลืม หินมันเต็ม ไปตีก่อนเลย ตอนแรกว่าจะดองไว้ก่อนแต่มันเต็มละเดี๋ยว ค่อยมาซัดนัว
เดินเล่นน่ะไม่ว่าเมื่อไหร่ก็สนุก
โอ้อนาถว่ะ ลุงงี้ ยันงี้เหมือนเดิมดีกว่าวะไม่น่าเอาตัวนี้มาเลย เดซี่เอามาบัฟนึกว่ามันจะแรงไม่แรง มาเลดอันสุดท้าย จะไปนอนแล้ว วันนี้กลับมาดึกเกินวันนี้ไปธุระมากลับมาอีกทีมืดตื้อ มา จบสรุปวันนี้ก็ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเท่าเดิมทุกอย่าง ตอนแรกนึกว่าแบบว่าจะมาเคลียร์ของเพราะว่าพรุ่งนี้มีอัปเดต สรุปดูไปดูมาไม่มีอะไรให้เคลียร์เลยครับ มาไปเปิดไพ่กันต่อ เปิดไพ่วันนี้ได้ก็คือ บับอื้อหือได้หนึ่งใบ
อย่าลืมเช็คอายุของรางวัลนะคะ
มากลับมารับ ไปนอนกันได้แล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ